สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคน วันนี้ในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ มาพบกับครูฝางอีกแล้ว ก่อนอื่นนะคะ คุณครูมีเพลงให้เด็กๆฟัง มีชื่อเพลงว่าสระในภาษาไทยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยังคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
สระในภาษาไทย มีสามสิบสองตัว ต้องจำให้ได้ทุกตัวสามสิบสองตัวสระของไทย สระอะสระอาสระอิในลองท่องสิจะจำได้ไหม สระอีสระอึนั่นไงจำเสียงเอาไว้ว่าเรียกต่างกัน สระอือสระอูและสระอูใครๆก็รู้เพราะจำกันง่ายสระเอสระเอนั่นไงจำกันได้ไหมจำได้หรือเปล่า สระเอและสระเอ แม่แม่แม่สระเอสินั่นสระโอสระโอก็สำคัญจำกันให้มั่นสระของไทย สระอสระอสระอัวสระอัวท่องทีละตัวจะได้ขึ้นใจ สระเอียสระเอียท่องไว้จำกันได้ไหมสระเอือสระเอือ ต่อมาก็สระเออ สระเออเธอคงจำได้ สระอำและสระไอไม้ม้วนไม้มาลายจะเขียนต่างกัน สระเอาตัวรือและรือ ก็ถือเป็นตัวสระลือและลือก็เช่นกันนะ เห็นไหมจ๊ะมันจำง่ายเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ฟังเพลงไปเด็กๆพอจะรู้หรือยังคะว่าครูฝางจะสอนอะไรในวันนี้ อ่า สอนสระนั่นเองเก่งมากเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านเขียนสระโอะกันค่ะเด็กๆ สระโอะนะคะ มีเสียงสั้นประกอบด้วยสระโอและสระอะค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาฝึกอ่านแจกลูกสระโอะกันค่ะ ครูฝางจะอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบแล้วเด็กๆอ่านตามหนึ่งรอบนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ โกะ กอโอะโกะ โจะ จอโอะโจะ โบะ บอโอะโบะ โปะ ปอโอะโปะ โขะ ขอโอะโขะ โถะ ถอโอะโถะ โฝะ ฝอโอะโฝะ โสะ สอโอะโสะ โชะ ชอโอะโชะ โพะ พอโอะโพะ โยะ ยอโอะโยะ โละ ลอโอะโละ จากที่เด็กๆได้ฝึกอ่านกันไปนะคะ คุณครูมีกิจกรรมที่จะให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ ชื่อกิจกรรมของเราก็คืออ่านเขียนสระโอะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่ เขียนชื่อจริง นามสกุล ลงในสมุดบันทึกวิชาภาษาไทย จากนั้นให้เด็กๆเขียนแจกลูกคำที่ประสมด้วยสระโอะจำนวนห้าคำลงในสมุดนะคะ เมื่อเด็กๆได้เขียนแจกลูกคำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายวิดีโอการอ่านแจกลูกสระโอะที่นักเรียนได้เขียนไปห้าคำเมื่อสักครู่นี้นะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เขียนวันที่ เขียนชื่อนามสกุล แจกลูกคำสระโอะ อ่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างหนึ่งคำนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ อ่ะ คำว่าโกะ กอโอะโกะ นั่นเองค่ะ เก่งมากๆ ถ้านักเรียนคนไหนนะคะที่ทำเสร็จแล้วสามารถส่งได้เลยค่ะ ส่งภายในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ